สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ และตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Roblox ใน map อะไรก็ อ่านตามข้างบนเลยนะครับ Brookhaven ไม่รู้อ่านถูกนะอ่านผิดต้องขออภัยนะครับ ท่านผู้ชมครับ โอเค เราลองเล่นกันเลยนะครับ ก็เริ่มมาก็จะเป็นประมาณนี้ใช่ไหมครับ มันจะมีอวตารให้เราแต่งตัวด้วยนะ มีให้เราแต่งตัวด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ ผมจะไม่แต่ง มีรถให้ฟรีๆไหม เอารถนี้มาลองนั่งดูเฮ้ยใช้ขอนั่งหน่อยได้ไหม โอเค ผมจะขับรถคันนี้นะครับ เฮ้ยไม่ใช่ อันนึง ขอมา10 กว่านาทีได้ไหม โอเค นี่กระโดดเอ้ากระโดดออกทำไม ฉันคือ เอ้ยเดี๋ยวทำอะไร มาโอ้ย ขี่ทัวร์เมืองนี้หน่อยมันมีอะไรบ้าง โอ้ย เอารถคันอื่นดีกว่าไหม รถนี้ยังไม่ดีเลย ออกไปดีกว่า เสียงรถมาคันนึง คันนี้น่าจะดีอยู่นะครับท่านผู้ชมครับ คันนี้เหรอ ถ้าขับได้มันจะเป็นประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมครับ โอเค ปวดแล้ววันนี้นะครับเราจะไปขับรถชมหมู่บ้านBrookhaven กันนะครับ ผมอ่านถูกเลย ผมว่าผมจะไป ดูนะครับว่าบ้านไหนมันเขาให้ฟรีบ้างนะครับ มันให้มีให้เลือกเอาไปตรงนี้ มันมีอะไรให้กดไปเลยครับ กดไปเลยครับ มันมีให้สร้างบ้านนะครับ มีทั้งบ้านที่ไม่เสียตังค์แล้วก็เสียตังค์นะ เป็นตรงโอ้โหโอ้โหโอ้โหผมว่าให้รอครับนี่คือบ้านผมนะครับท่านผู้ชมครับ โอ้โอเค เอาดาว เอาดาว เอาดาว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  โอเคนี่คือบ้านผมนะครับหรูหรามากๆเลย เฮ้ยสวัสดีเพื่อน เฮ้ยเพื่อน ขับรถมาในบ้านเราทำไม โอเคใครเขาอยากจะมาเยี่ยมชมนะครับจะมาทัวร์บ้านกันนะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ อันนี้มี ทีวีให้นั่งดูนะครับ ก็ได้อยู่นะฉัน อยากจะดูทีวีจริงๆเลย นี่ก็เป็นที่ฉันดูทีวีได้อีกที่หนึ่งนะครับเนี่ย โอ้อันนี้มีอะไรบ้างอะ ดูตรงนี้หน่อย ตรงนี้น่าจะเป็นห้องซักผ้านะครับว่าแล้ว บ้านคล้ายๆมีอันนี้มีอะไรบ้างเอาหนึ่งมันลื่นเกินไปปะเนี่ย มีห้องน้ำนะครับ โอ้ นี่มันเรามาดูตรงนี้ นั่งกินข้าวได้นะครับถ้าผมมีน่าจะมีสองชั้นนะ หรือว่า3ชั้นก็ต้องเข้าไปต้องขออภัยนะครับ อันนี้มีอะไรอ่ะ ลองขอเราเข้าไปดูหน่อย แป๊บนึงค้างเหรอ โอเคไหมค้าง มีอะไร อ๋อ มี ห้องนอน มันเป็นห้องนอนของเด็กๆนะครับ ท่านผู้ชมครับ นี่จะเป็นห้องหนึ่งได้เลยนะครับ ลองดูตรงนี้กันนะครับผมว่ามันจะมีอะไรกันนะ เอาขึ้นไปดูข้างบนดีกว่านะ เราเข้าไปตรงนี้ มีเตียงนอน2ชั้นแบบแปลกแปลกแปลกมากๆเลยแปลกคือแปลกรูปแบบอะ มีคอมพิวเตอร์นะ มันหนึ่ง use computer E E V โอ้ Windows 10 เหรอ ฉันอยากจะแคทโอ้ น่ากลัว แมวในดิจะ ปุ๊บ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 ฉันกำลังเล่นเกม Roblox อยู่นะ แป๊บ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  ลองดูต่อครับว่าห้องนี้คือห้องอะไรนะครับ เป็นห้องนอนอยู่ห้องหนึ่งนะครับ ถ้าเรามี มีเครื่องมีอันนี้เป็นห้องน้ำชั้นบนนะครับ มีอ่างนะครับ โอ้ยสะดวกสบายจริงๆเลยตรงนี้ก็มีอ่างอีกที่หนึ่งนะครับ มันไม่เชิงเป็นอ่างนะครับ มันเป็นเชิงเป็นอะไรสักอย่างนะครับ ท่านพ่อชม ขอเอาเล็กๆขอทิ้งออกเลยไหม ปรับแต่งบ้านได้เลยเหรอ สีนี่คืออะไรอะ โอ้ขอบ้านแดงๆหน่อยได้ไหม โอ้ย บ้านแดงหมดเลย โอเค เอ้า เอาออกไปได้แป๊บนึง โอ้ย อย่างแดงเลย อย่างแดงบ้านผมแดงมากๆเลย ขอออกไปดูข้างนอกหน่อยก่อนนะ เรากดที่โฮม แล้วมันจะกลับบ้านยังไงอะก็งงดู มันมี character ให้เปลี่ยนได้ไหม โอ้ มีตรงนี้ มีตรงนี้ ปรับแต่งได้ไหม ขอนี้หน่อย โอ้ iPhone มั้ยเนี่ย ขอดูหน่อย โอ้ สวัสดี สวัสดี ผมพีม บ้านผมดี บ้านผมสีแดง ดูหลา เอ๊ะ เดี๋ยวว่าเราจะเอาบ้านอีก เราเอาบ้านตรงนี้ดูนะครับ เอาบ้านตรงนี้นะครับ ตรงข้ามกัน กดไป กดได้ไหมอะ กดดิ กด เชฟ เฮ้ย ไม่ได้นะ ขอเอาบ้านนี้แล้วกันนะ โอ้ย โอ้ย ไม่ได้แล้ว ก็ สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะคะ ก็ ยังไม่จบนะ ยังไม่จบ ผมต้องขออภัยนะ ผมเผลอพูดนะ ก็ขึ้นรถนี้ไหม ไม่ได้แล้ว ก็อย่างหรูหราเลย มันเอารถมาไม่ได้เหรอ เฮ้ย เท่นะ ไม่ผมไม่เอารถนี้มันวุ่นวาย ขอเอารถ อยากได้มอเตอร์ไซค์มีไหมเอ้ยอันนี้จักรยาน โอ้ โอ้ ปั่นจักรยานเล่นแล้ว ปั่นจักรยานเล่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 น เล่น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  โอ้ ขอดูบ้านเพื่อนหน่อยนะ เหมือนเพื่อนที่บุกเข้าบ้านเราได้นะครับ โอ้โห อย่างดีอะ เราไปดูรถอะไรบ้างนะครับ ขี่สเก็ตบอร์ดไหม โอ้ย อย่างเท่ อ้อ อย่างเท่ อ้าย สวัสดี เราไปทัวร์หมู่บ้านกันดีกว่า เราจำว่าเราไว้ได้ไหม เอานี้ฮะ ก็จะกลับมา โอ้ โอ้ย เราเอายาไปหาน้ำอย่างอื่นมาดีกว่านะ อันนี้คืออะไร เราเอาออกไปก่อนนะครับ อันนี้ เหมือนคนแก่ที่นั่งรถอะไรนะ วีลแชร์เขาเรียกว่าอะไรนะ พวกผมก็ไม่รู้นะครับ อันนี้คือบ้านผมนะ บ้านผมจะเป็นสีแดงกันหมดเลย บ้านสีขาวก็ดูหรูหรานะ บ้านผมมันไม่ใช่บ้านโมเดิร์นนะ โอ้ย เฮ้ย มีขายไอศกรีมเลยเหรอ เฮ้ย ผมนั่งตรงนี้ได้ไงอ่ะ เฮียมันมีรถขายไอศกรีมไหม มีรถตำรวจนะครับผม เฮ้ย ว่าเราทำอาชีพตำรวจเลย เนี่ยเราจะไปไล่จับคนอื่นนะครับท่านผู้ชมครับ น่าจะขำน่าดูเลยนะครับ ผมว่าผมจะไม่จับแล้วนะครับ ก็เอาล่ะชอบคลิปนี้นะครับผม ฝากกดติดตามกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ก็ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ